ชุดการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง โกณฑธานเถระ บทเรียนแห่งความสามัคคี พระโกณฑธานถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ในพระนครสาวัตถีค่ะ ชื่อเดิมเนี่ยมีชื่อว่าทานมานพ แล้วก็ได้เข้าศึกษาตามธรรมเนียมของพราหมณ์จนจบไตรเพท และหลังจากนั้นค่ะก็ได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่วันที่อุปสมบทไปเนี่ย ปรากฏว่าชาวบ้าน ก็เห็นว่า ด้านหลังของท่านโกณฑธานเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งคอยติดตามไปด้วยตลอดเลยแต่ตัวท่านเองเนี่ยมองไม่เห็นรูปนั้นค่ะ เมื่อท่านเข้าไปบิณฑบาตชาวบ้านเนี่ยก็จะถวายภิกษาให้แก่ท่าน แต่ทุกคนเนี่ยจะพูดว่าส่วนนี้ถวายให้แก่ท่าน และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถวายให้กับสหายหญิงของท่าน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยชาวบ้านทุกคนก็จะเรียกท่านว่าโกณฑธาน ส่วนพวกภิกษุที่ไม่รู้ความจริงเนี่ยก็เกิดความรังเกียจค่ะ แล้วก็กลัวความเสียหายจะมาเกิดขึ้นกับพวกเขา ก็เลยไปบอกกับท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี และก็นางวิสาขาว่าให้ไล่ท่านเนี้ยพระรูปเนี้ยออกจากวัดไป แต่ว่าท่านทั้งสองก็ไม่ไล่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องของสงฆ์ให้จัดการกันเอง พวกภิกษุเหล่านี้นะคะ ก็เลยไปทูลบอกกับพระเจ้าประเสนทิโกศลค่ะ ให้ขับไล่ท่านออกจากแว่นแคว้นนี้ พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยก็เลยเสด็จไปสู่พระวิหารด้วยตัวพระองค์เอง แล้วก็พิสูจน์จนทราบได้ว่าหญิงสาวที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นเพียงภาพลวงตาไม่ใช่คน ท่านก็เลยเกิดความเลื่อมใสค่ะ แล้วก็รับสั่งให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวัง แล้วก็บำรุงด้วยปัจจัยสี่เมื่อพวกภิกษุเห็นดังนั้นนะคะ ก็ติเตียนว่าคนชั่วช้าเนี่ยทั้งพระราชาทั้งพระโกณฑธาน พระโกณฑธานเนี่ยรู้สึกโกรธมาก ก็เลยโต้ตอบกับภิกษุเหล่านั้น ความเนี่ยทราบไปถึงพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ก็เลยตำหนิมา แล้วก็ห้ามให้ภิกษุเนี่ยตอบโต้กันโดยเด็ดขาด แล้วก็แสดงเรื่องราวของหญิงรูปนั้นนะคะ ให้ภิกษุทุกคนเนี่ยได้ทราบความจริงว่าพระโกณฑธานเนี่ยในอดีตชาติ ก็เคยเป็นเทวดาตนหนึ่ง เห็นพระสองรูปมีความสมัครสมานสามัคคีกันมาก ก็เลยต้องการกลั่นแกล้งเขาค่ะ แล้วก็กลั่นแกล้งด้วยการที่แปลงกายเป็นหญิงไปติดตามพระอีกรูปหนึ่งทำให้พระอีกรูปหนึ่งเนี่ยรู้สึกหวาดระแวง กลัวที่จะมีผู้หญิงเนี่ยมาเดินตามพระสองรูปเนี้ยก็เลยแตกหักกันอย่างรุนแรงค่ะ ก็คือเลิกคบหากันเลย และเพราะกรรมในอดีตชาติเนี่ยแหละค่ะ ส่งผลให้พระโกณฑธานในชาติปัจจุบันเนี่ยมีหญิงสาวเดินตามหลัง แต่ท่านเองก็มองไม่เห็น แต่คนส่วนใหญ่ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือว่าได้เจอกับท่านเนี่ยก็จะเห็นหญิงสาวรูปนี้ หลังจากนั้นค่ะ พระพุทธเจ้าก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา สั่งสอนด้วยคาถา2คาถาด้วยกันค่ะ แล้วก็หลังจากจบพระธรรมเทศนานั้นนะคะ พระโกณฑธานเนี่ยก็ตั้งอยู่ในโอวาทที่พระบรมศาสดาตรัสสอน ตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะ เธออย่าได้กล่าวคำหยาบกับใครๆ ชนเหล่าอื่นถูกเธอว่าแล้วจะพึงตอบเธอ เพราะการกล่าวแข่งขันกันให้เกิดทุกข์ อาชญาต่อพึงถูกต้องเธอ ผิเธออาจยังตนไม่ให้หวั่นไหวได้ ดังกังสดาลที่ถูกกำจัดแล้วไซ เธอนั่นย่อมบรรลุพระนิพพาน การกล่าวแข่งขันกันย่อมไม่มีแก่เธอ